สวัสดีครับนะฮะก็พบกับ ช่อง TzoneTV นะครับผมที่เป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวของเล่นนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลยนี่นะครับผม Thailand Comic Con นะฮะ เดือนนี้ 2016 นะครับผมจัดวันที่ 22 ถึง 24 นะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะเห็นผมเนี่ยทีเจโตไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับผมเพราะว่ามันไม่ว่างนะฮะแล้วก็งานเพียบนะฮะงานเพียบนะครับผมอันนี้คือบัตรที่ไปซื้อมานะครับผมวันแรกวันที่ 22 นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เพิ่งมีเวลาถ่ายนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ 24 เจอกันนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะที่เจโตไปแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวไปตามหากันละกันนะครับผมเราก็จะมาพูดกันคร่าวๆว่างานนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะฮะ จุดๆนี้คือได้บัตรมาแล้วก็จะเอาไปให้สตาฟฉีกคือฉีกแกก็ฉีกแบบ ไม่ให้กูเก็บเลยหรือไง <laughs> ไม่ให้กูเก็บบัตรเลยหรือไงนะครับผม เพื่อนอีกคนโดนฉีกขาดครึ่งเลยนะฮะโอเคนะครับผมจุดที่น่าสนใจของงานคือนี่นะฮะก็คือ เข็มขัดของมาสไรเดอร์ หมายเลข1นะครับผม ตัวนี้เขาเป็นภาษาไทยนะจากบูธของ Dex Peach นะครับผมนะฮะก็เป็นนี้มาสไรเดอร์1ไอ้มดแดงมาสไรเดอร์หมายเลข1ไอ้มดแดงอาละวาดซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะไปดูกันอีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้จะเป็นการแจกฟรีคือให้เราไปใส่ติดเดินกันในงานกันเลยนะครับผมตัวนี้ผมทำยับนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าถือเป็นของที่พรีเมียมครับผมนะไม่มีไอ้นี่นะเว้ยไม่มีจงมีแจกนะเนี้ยต้องไปงานนะไปบูธเขาตามบูธเขานะครับผมตัวนี้ผมพูดถึงโซนข้างในแล้วนะครับผมตัวโซนข้างนอกก็จะเป็นพวกของเล่นหรือว่า เป็นบูธเกี่ยวกับของเล่นซะส่วนใหญ่แล้วก็มีแวนการ์ดซึ่ง คือผมไม่ค่อยมีตังค์ไม่มีตังค์พูดไม่ได้นะ <laughs> โอเคข้างในก็มี main เวทีนะครับผมก็โอเคมาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะนี่ครับผมนี่ก็คือ X-Men Apocalypse นะครับผมก็จะมีโปสการ์ดแจกให้ไม่รู้ว่าลายไหนเป็นลายไหนเหมือนกันนะครับผมนี่ข้างหลังเหมือนกันนะครับผม นี่คือเขาหยิบติดกันมาให้ปกติก็น่าจะแจกกันคนละใบละมั้งนะครับผมตัวนี้ผมได้ตัวอะไรตัวนี้จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรใครรู้ก็เม้นด้วยนะครับผมแต่รู้สึกว่าพี่แกวาร์ปได้อะวาร์ปไปวาร์ปมานะครับผม ใช่ไหม อ่ะน่าจะแหละ <laughs> โอเคนะฮะตัวนี้ก็เป็นบูธของ เหมือนมีหมวกแมกนิโตให้เราได้ไปถ่ายรูปกันนะฮะโอเค ผมแล้วต่อมานี่คือ เด็ดเหมือนกันนะครับผมเด็ดอีกเหมือนกัน ก็คือตัวนี้เป็นแท็กทูนี่ ขออนุญาตขอทีมงานเข้ามา สักนิดหนึ่งนะฮะปกติเขาแจกกันคนละใบนะครับผม ก็มีหลายลายเลยนะฮะ ให้เลือกกันเป็นตัวละคร นะฮะก็มีนี่ ไม่ใช่แฟน DC ซะด้วย รู้จักแต่โจ๊กเกอร์นะครับผม แล้วก็อันนี้ ชื่ออะไรอะ ฮาร์ลีควีนอะ หรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตัวนี้ก็ มีสีคือมีลายครบของทีมเขาเลยอะทีมของเนี่ย ซูอะไรเนี่ย ซูสควอตเหรอ นะฮะก็ จริงๆไม่ดีเลย <laughs> รีวิวที่แบบไม่มีข้อมูลพูดไม่ชงไม่ชัด ไม่ชงไม่ชัดโอเคนะฮะแล้วก็อันนี้ นี่อันนี้คือไปวันแรกไปเซิร์ฟนี่คือเซิร์ฟไม่ได้เสียตังอะไรแต่อย่างใดนะครับผมค่าเข้าบัตร80 บาทนะจ๊ะ โอเค ชึบ นี่อันนี้เป็น นี่เลยที่ผมอึ้งทึ่งตะลึงเสียววับวับนะฮะก็คือนี่เลยแก๊งการ์ตูน Channel นะฮะจากบูธของโรสนะครับผมตัวนี้เป็นถุงของโรสนะฮะถุงยังสวยเลยนะฮะก็มี การ์ตูนมากมายที่เป็นลิขสิทธิ์ของโรสนะครับผม เช่นรีบอนเคโรโรหรือว่าพวกเซนไตนี่อย่างนี้โกอันเจอร์นะ ยูกิก็นับนะ บีดนะฮะโอเคฟลุปฟลุปปุ๊บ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 นี่ แล้วก็จะมีของเขาเรียก CD Box Set นะครับผมหรือว่า CD แผ่นแยกมาให้ลดให้เราได้ซื้อกันนะครับผมก็อันนี้เป็น Box Set ลด 70% นะครับผมจาก เท่าไหร่ จากราคา290 บาทนี่ เห็นไหม290 บาทนะครับผมลดไป 70% เหลือประมาณ87 บาท นะครับโอ้โห นี่เลยใครบอกของถูกลิขสิทธิ์มันแพงมาให้เราดูกันแล้วใกล้ๆนะฮะ คือราคานี่สมเหตุสมผลมากนะครับผมโอเคนะฮะก็ไปตามหากันได้นะครับผมบูธนี่ก็อยู่โซนข้างในนะฮะคือผมวันแรกจะไปเดินโซนข้างในซะมากกว่า นะฮะ แล้วมีอะไรอีก ก็มี คอนเสิร์ต จากวงศิลปิน ญี่ปุ่นมากมายนะครับผม ยูเมะคือไปดูมาเหมือนกันนะยูเมะมิรุ โอเคมาเปิดกันดีกว่า ถือโอกาสรีวิวกันไปเลยนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นกล่องแบบสภาพก็โอเคเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ไปติดสติ๊กเกอร์ว่าเซลล์ด้วยนะไม่ต้องแบบให้เราแบบ มารำคาญติดสติ๊กเกอร์เซลล์อะไรไม่มีนะไปเทียบราคาเอาแล้วก็มีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเป็นราคาให้เทียบอยู่นะฮะโอเคพอดีเลยผม ไม่มีของ นักเตะแข้งสายฟ้าโกนะครับผมอันนี้แหละ เป็นภาค โคโนสโตนนะครับก็เป็นภาคที่มาจากอนาคต ตัวนี้ตัวกล่อง นี่จะเห็นเอนโดด้วยนะฮะ เอนโดก็จะมีร่างอวตารกันในซีรีส์นี้แหละ อีเวนต์นี้แหละนะฮะ นี่ก็เป็นเทมมะนะฮะ นี่เป็นพี่ซูรุงินะครับผมโอ้สุดยอด แกะกันเลยแกะกันเลย กล่องนี้เขาให้เราเก็บนะจ๊ะ ไม่ใช่แกะเราไปทิ้งนะ ก็ โอ้เป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ อ๋อเป็นงี้เหรอ อ๋อเป็นแผ่นเล็กๆมาให้เนาะ โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่น อ๋อนี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ ครับผมเป็นกล่องมานะก็คุ้มเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นซีดีเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่24จะไปซื้ออีกรอบหนึ่งเป็น DVD box set นะครับผมอันนี้เป็น CD box set VCD อันนี้ โอ้โห หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ เรียง หนึ่งสอง ครับผม หนึ่งสองนะครับ ข้างหลังก็ นี่เลยเหมือนที่บล็อกอะไรเอาไว้เลยนะครับ โอ้โห อ๋อ นี่ก็ดำเนินมาหลายตอนแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นแพ็คไหนเนี่ย เนี่ยแพ็ค เซตวันนะครับผม ตั้งแต่ 48 ถึง 73 นะครับ ก็ใกล้แล้วแหละใกล้จะจบแหละ ทำไมนี้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ อาจจะตกใจนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะมีรีวิวนะครับผมอาจจะทิ้งเขาเรียกทิ้งบล็อกไว้นะครับผมอาจจะรีวิวเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เอนโดโดนสาปให้เป็นหิน นี่เป็นหินอย่างเงี้ย ครับผม โอ้โห นี่ก็ต้องไปอีเวนต์นี้ก็ต้องไปตามหาเนี่ย เพื่อมาเป็นแบบ พลังให้นะฮะ นี่โมเอะมากนะฮะผู้ชายแต่หน้าสาวมาก ผมชอบคนนี้มากเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดสุโกย น่าเก็บสะสมครับผมในราคาย่อมเยานะจ๊ะ ใครไปก็เดินตรงไปที่บูธของโรสเลยก็ได้หรือว่ายังไง ก็แล้วแต่เลือกกันนะครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดกล่องรีวิวงานนี้เลยนะครับผม Thailand Comic Con นะฮะ จัดที่พารากอนนะจ๊ะพารากอนชั้น 5 นะจ๊ะ คือเราก็เดินขึ้นไปตามบันไดเลื่อนแหละพอเห็น เด็กคอสเพลย์เยอะๆก็ถึงงานแล้วนะครับผมก็ไปดูกันได้นะฮะส่วน นักเตะแข้งสายฟ้าโกนี่ผมก็จะไล่ดูนะครับผม ไล่ดูอีกรอบนึงนะฮะเพื่อความมั่น อะไรนะ มั่นใจเพื่อความชัวร์ของเนื้อหานะครับผมจะได้เอามาทำ10 อันดับได้อย่างถูกต้องนะครับ <laughs> ผิดเยอะนะฮะโอเคนะครับผมก็เราก็จะมีอาจจะมีรีวิวลงไปในบล็อกด้วยนะครับผมเป็นระดับความน่าดูหรือว่าเนื้อหาเล็กๆน้อยๆไม่มี spoil แต่อย่างใดนะครับผมก็ติดตามกันได้ทางช่อง TzoneTV นะครับผมถ้าใครสนใจก็ กดไลค์ Subscribe ไม่ใช่สนใจเด็กใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับโอเคนะฮะพบกับทีเจโตได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับผมคลิปหน้ามาเจอกันนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้เจอกัน 24 นะครับผมจัด 3 วันวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ ก็ไปเจอกันนะจ๊ะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ทีโซนทีวี